โอซีกูเลยพี่เหี้ย
ไอ้เหี้ยเชื่อมั่นหน่อยเชื่อมั่นหน่อยดิไอ้เหี้ย
เย่ช็อตอะไรวะเนี่ย
เออถอยไปหน่อยผู้ถอยผู้ถอยไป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  จะแฟงเฟกเฟกเฟกตัวใกล้เฟกตัวใกล้ในห้าสี่สามสองเฟกตัวใกล้เฟกตัวใกล้เฟกตัวใกล้
เฟกเราเฟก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 
รอรอเจมเกตเจมเกตในห้าสี่สามสองหนึ่งดูมังกุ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 มังกุมังกุ โอเคใครขึ้น north west ใครขึ้น north north east ใครขึ้น north east รับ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 ใครขึ้น north east
ผมกลางจูต่อให้ผมกลางจูต่อให้เดินขึ้นมา
ใครไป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 ก่อนเขาบอกเขาบอกคิวดับกลุ่มเราใครใครคิวดับกลุ่มเราแล้วถ่ายมาเอ่อโฮโฮไว้โฮไว้โฮไว้โฮก่อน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 ใครขึ้น north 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 ไปใครขึ้น north ไปใครขึ้น north ไปเมื่อกี้หัวแข็งใครหัวแข็งนะ คิว ดับเบิล ให้ คิว ดับเบิล ดูมงกุฎไว้ดูมงกุฎไว้ ดูมงกุฎไว้เอ็งเกมมงกุฎในห้าสี่สามสองหนึ่งมงกุฎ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 รั่วไปเฮียมึงไม่มีหัวแข็งอ้าวมี ไอ้ขันเมื่อกี้นี่แล้ว ขึ้นน็อต เตรียมเล็บหน้าเตรียมเล็บหน้าเตรียมเล็บหน้าขึ้นน็อตขึ้นน็อตช่วยหลังเราหลังรถโบหลังรถโบน็อต เวทน็อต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 เวทโอซีเลยโอซีเลยโอซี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 น็อตเวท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 เตรียมเตรียมรอรับรอรับรอรับมาแล้วมาแล้วมาแล้วบอบอบอเลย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 บอมาข้างหลังแต่แบงค์บิ๊กแคปได้ไหมแต่แบงค์บิ๊กแคปได้ไหม
ได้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 ข้างหลังข้างหลังเสา
เตรียมยางเขาก่อนห้าสี่สามสองหนึ่งที่แบงค์ที่แบงค์ที่แบงค์สวยช่วยหลังไม่ช่วยหลังเราไอ้เหี้ยพาเราตายหนึ่งไอ้เหี้ยปุ๊บ ลงลงเสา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  ลงเสาลงเสา
สะพานหมดเลยสะพานหมดเลย
ลงเสาลงเสาพามันเนี่ยเสาเสาเสาหมดเลยเสาแทงขาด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 มันใจเกมใจเกมมันหามันวิ่งหาเนี่ยมัน ลงเสาลงเสามาลงเสามา
ผมได้
ห้าวิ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 ที่จะแบงค์ห้าสเปซสเปซเกมห้าสี่สามสองหนึ่งที่จะแบงค์
โอ้โหเหี้ยผัดวิ่งผ่านไม่สวยเลย
ลงลงเสาเรื่อยๆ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 อย่าให้ใครตายอย่าให้ใครตายโอ้โหสองแล้วไอ้เหี้ย ลงเสาก่อนลงเสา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 
ระวังตัวเองเลยอยู่ที่เหลือ
ลงเสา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 ฮิวเลอร์จะโดนบอกฮิวเลอร์จะโดนบอกลงเสาลงเสาเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมตัดไอ้นี่หน่อยให้ลงเสาไปเรื่อยๆลงเสาไปเรื่อย
คอสามสองหนึ่งตะมงเขาคอสามสองหนึ่ง
ได้ได้ได้ดูดูดูมงกุฎดูมงกุฎนะดูมงกุฎรอรอก่อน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 ดันมาดันเสาเวสเสาเวสเสาเวส โอเคดันไปก่อนไปเวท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 
ผมเฟกกันแล้วผมเฟกกันแล้ว
เฟกไปเฟกไปมงกุฎในห้าสี่สามสองหนึ่งมงกุฎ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  ไอ้เหี้ยผมโดนอะไรไม่รู้ไปเวทก่อนไปเวทก่อนไปเวทไปไปก่อนไปก่อนแทงขัดแทงขัดให้หน่อยแทงขัดให้หน่อยช่วยหลัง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 ไปเวทไปเรื่อยๆไปเวทเรื่อยๆช่วยหลังก่อนช่วยหลังก่อนช่วย
ทีมผมหน่อย
โอ้ยไอ้เหี้ย
เริ่มไง
ไปก่อนไปก่อนไปน็อตเวทไปน็อตเวทไปน็อตเวทแล้ว ดาเมจเท่าไหร่ดาเมจกี่วิดาเมจกี่วิดาเมจกี่วิขึ้นน้อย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 ไปที่ นี่ไปที่โจ๊กดูดูมงกุฎนะมงกุฎห้าสี่สามสองหนึ่งมงกุฎมงกุฎ
เออสู้ไปน้อง
ขึ้นน็อตขึ้นน็อตไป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 ช่วยหลังอย่างเดียวช่วยหลังอย่างเดียวแทง
จูจูดอกข้างหลังมีอีกไหม
แต่ไตลิเกียหน่อย
ไอ
จูแล้ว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 
มาลิเกีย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 มา
อยู่เลือดตายอีกหนึ่ง
ไปไปขึ้นน็อตไปก่อนขึ้นน็อตไปก่อนขึ้นน็อตไปก่อนอีกห้าวิมีเกตดูเก็บ อี ดี ดี เก็บ อี ดี ดี ดูมงกุฎเราต้องไว้มันเราต้องไว้มันดูมงกุฎขัดให้หน่อยขัดให้หน่อยแล้วผมจะรวบในห้าสี่สามสองหนึ่งดูมงกุฎดูมงกุฎดูมงกุฎเอาให้แตกไอ้เหี้ย damage เรามีตั้งเยอะทำไมไม่แตก ไอ้เหี้ย damage เรายังมีครบเลย damage เรามีครบไม่มีแค่พาไอ้เหี้ย
เตือนแล้วนะ
ไปแล้ว
เตือนแล้ว
รีบรีบเลยรีบเลยไอ้เหี้ยโปรฟิตกู เมื่อกี้ พอดี
เปิดกองเปิดกอง
เตะเตะ Orose ลง Orose ลงเลย Orose ลงเลยพี่ตามมาข้างหลังช่วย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 เร็วจะถึงเกียรติแล้ว
เกจิบ
ไม่ทันแล้ว
เนี่ย
เรียบร้อยเรื่องน้
ไม่ขึ้นไม้ตัวข้างหน้ามันมาแล้วไม่ขึ้นมาก็ตายอยู่ดี
จิมมี่เห็นเห็นไหมว่าเสื้อไฟฟ้าไม่ได้ช่วยจิม
เอามาหน่อยรถ
ำไอ้เหี้ย
เอามาหน่อยรถเอามันไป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 
ไม่ได้ช่วยไม่ได้ช่วยลงกูเฉยลงกูเฉยถอย ลงกูเฉยๆจะจะไปไล่เขาอีก
ตายหมดตายหมดตายหมด ไม่ช่วยไม่ช่วยไม่ช่วย